ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสนี่ก๋วยจั๊บน้ำใสนะวันนี้พามากินแซ่บๆดูนะ เดี๋ยวจะปรุง
ก๋วยจั๊บญวน
ฮะ
ก๋วยจั๊บญวน
อ๋อก๋วยจั๊บยวน ก๋วยจั๊บยวนนะครับนี่ มีมีมี เอฟ ซี กระซิบมาครับ <laughs> แม่บ้านกระซิบมา เออใส่น้ำตาลก่อนนะครับอันดับแรก สองช้อนเล็กนะฮะสองช้อนเล็กปุ๊บ สองช้อนเล็กต่อไปก็พริกครับผม พริก อ่าพริกก็หนึ่งช้อนเล็กนะครับโอ้ทำไมพริกมี ก็อดซิลล่าอยู่อ่ะ เออครับโดเดน ใส่พริกไปแล้ว ต่อไปก็ใส่ อะไรนะซูรสซูรสนะฮะซูรส นี่ซูรสปุ๊บ แล้วพริกไทย พริกไทยเนาะ อุ้ยเยอะไปป่ะ
สวยขึ้นมากเลย
เสร็จแล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
เมื่อก่อนเขาขี้เหร่มาก
เอ่อผักชีอ่ะ
ชุดสีเลือดหมู
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเทียมเจียวมีเทียมเจียวด้วย
หอม หอมเจียว
หอมเจียวเนาะอืม อันนี้หอมเจียวนะครับใส่หอมเจียวเข้าไป ครับ อันสุดท้ายเลยครับน้ำปลานะครับพอดีผมจะไม่กินน้ำส้มเนาะ นี่ใส่น้ำปลาไปเลย โอเค อืมเติมอีกนิดนึง
มันเค็มเลย
เพื่อความแซ่บเนาะพี่น้อง
ไปเลย
มานะครับ กินก๋วยจั๊บ ด้วยกันนะครับวันนี้แซ่บๆเลย นี่ เห็นไหม แล้วเราก็จะมาคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงกับอ่าก๋วยจั๊บมัน กลมกล่อมนัวนัวเนาะอ่าแซ่บๆด้วยครับเด้อ มานะครับกินข้าวกินไอ้กินก๋วยจั๊บด้วยกัน ตุ๊กตุ๊ก Channel นี่นะครับ ปรุงเสร็จแล้วหน้าตาก็จะจะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหมแซ่บๆเด้อทีนี้ เรามากินกันเลย เดี๋ยวนะชิมให้ดู หมูยอก่อนเลยนี่นะลองดูนะ อืม โอ้โหรสชาติเด็ดพี่น้องอร่อยมากเลย เนี่ยเดี๋ยวลองเส้นดูนะ ดูเส้นก่อน นะ อืม อือหือ แซ่บมากครับ อร่อยจริง อืมลองเนื้อเนื้อเนื้อบดกันนะเนื้อหมูบดกัน อืม หมูสับมาแหละประมาณละ อืมอร่อยอร่อย อืมสุดยอดครับ มาแล้วครับตุ๊กตุ๊ก Channel พากินก๋วยจั๊บ แซ่บๆอืม โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับตุ๊กตุ๊ก Channel สวัสดีครับ